สวัสดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภาในเดือนธันวาคม 2568 นี้ โห ข้อมูลที่เราได้มาใช้คำนิยามที่แบบทรงพลังมากเลยนะฮะ
คำว่าอะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่า ฤดูกาลแห่งการกอบโกย หรือ the jackpot season เลย
โอ้โห
ครับ ฟังแล้วก็ตื่นเต้นเลยนะ ว่าถ้าเดือนนี้มันคือการถูกรางวัลใหญ่จริง ๆ เนี่ย เราต้องทำยังไง ต้องมีกลยุทธ์แบบไหนถึงจะคว้ามันมาได้
ถ้าจะวางกลยุทธ์นะคะ อย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าเครื่องแจ็คพอตเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหน
ครับ
ซึ่งข้อมูลชี้เป้าไปที่จุดเดียวชัดเจนมากเลยค่ะ คือภพลาภะ
ภพลาภะ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าภพนี้มันเหมือนเป็นห้อง VIP Lounge ส่วนตัวของเราในจักรวาล
อ๋อ
เป็นที่ที่แบบโบนัสข้อเสนอดีๆ หรือว่าโชคต่างๆ เนี่ยจะเกิดขึ้น ซึ่งในเดือนธันวาเนี้ย lounge ที่ว่ากำลังจะแน่นมากค่ะ
การที่ดาวมารวมตัวกันในห้อง VIP ของเรานี่เองเสียนะครับ ที่เป็นที่มาของคำว่า Jackpot Season แล้ว ในห้องนั้นมีใครอยู่บ้างครับ
มีดาวเด่นๆเลยนะคะ คือดาวอังคารหรือเลข 3 ที่เป็นดาวแห่งความกล้า ความขยัน ดาวอาทิตย์ เลข 1 คือชื่อเสียง ความสำเร็จ แล้วก็ดาวศุกร์เลข 6 การเงินและความสัมพันธ์ ทุกดวงโคจรมาเจอกันในเรือนลาภะ
โอ้โห
ซึ่งแปลตรงๆเลยค่ะว่าโชคลาภจะมาจากวงสังคมหรือ connection ธีมหลักของเดือนนี้คือเพื่อนพาเฮงเลย
เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การไปปาร์ตี้เพื่อรอรับโชคเฉยๆสิเด้
ใช่ค่ะ
แต่มันเหมือนกับการเปลี่ยน connection ที่เรามีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เหมือนจักรวาลกำลังบอกว่าเดือนนี้คุณค่าในตัวเราจะถูกมองเห็นแล้วก็ตอบแทนผ่านคนรอบข้าง
เป็นการตีความที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ พลังงานของดาวสนับสนุนแนวคิดนั้นเต็มที่เลย
ทีนี้การถูกแจ็คพอตมันไม่ใช่แค่การชนะรางวัลใหญ่ครั้งเดียว แต่มันอาจจะรวมถึงการไปเจอสลากเก่าๆ ที่เราลืมไปแล้วว่ามันถูกรางวัลด้วย ซึ่งมันก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจมากในข้อมูลเลยครับ คือเรื่องโปรเจกต์เก่าทำเงิน
อืม
ปกติเราจะถูกสอนให้มองไปข้างหน้าสร้างสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่ทำไมเดือนนี้การมองย้อนกลับไปข้างหลังถึงสร้างผลกำไรได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ปรากฏการณ์นี้เป็นผลมาจากดาวพฤหัสบดีหรือเลข 5
ครับ
ซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและโอกาสกำลังโคจรพักลองสาหรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าเดินถอยหลัง อยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ การลงทุน พอดีเลยค่ะ
ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงนะครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น มันเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังกดปุ่ม หยุดชั่วคราวเพื่อทบทวนในแผนกสร้างไอเดียของเรา
ใช่ใช่
เพื่อให้เรากลับไปรื้อแฟ้มเก่าๆ ดูว่ามีสมบัติอะไรที่เราเคยทำหล่นไว้หรือเปล่าแบบนั้นพอจะได้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก ดาวพฤหัสบดีกำลังทำหน้าที่เหมือนบรรณาธิการมือฉมัง ที่หยิบปากกาแดงขึ้นมาตรวจไอเดียเก่าๆของเราแล้วพูดว่า เดี๋ยวก่อนนะ บทนี้มันมีของดีซ่อนอยู่ เราข้ามไม่เฉยให้ได้ไง เอากลับมาปัดฝุ่นแล้วเขียนตอนจบให้มันดีๆหน่อย
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มอาชีพที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือสาย IT ออนไลน์ แล้วก็ฟรีแลนซ์ค่ะ
ธีมของการค้นพบคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้วนี่ มันครอบคลุมจริง ๆ นะครับ และในมุมของความรักความสัมพันธ์ล่ะครับธีมนี้ส่งผลไปถึงด้วยไหม
ส่งผลเต็ม ๆ เลยค่ะสำหรับคนโสดนะ แหล่งข้อมูลบอกว่าเสน่ห์จะโดดเด่นมากในแวดวงเพื่อนฝูง
มาจากเพื่อนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ สอดคล้องกับธีมหลักของเดือนพอดีเลย อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิท หรือเพื่อนเป็นคนแนะนำใครสักคนเข้ามาให้รู้จัก
แล้วคนมีคู่ล่ะครับ
ส่วนคนมีคู่นะคะ คู่ครองจะกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลย อาจจะให้ของขวัญชิ้นใหญ่ หรือเป็นกำลังสำคัญที่ผลักดันเรื่องงานให้เราไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จเลยค่ะ
เท่ากับว่าถ้าจะเอา keyword ของเดือนนี้เลยนะ ก็คือออกไปเจอเพื่อนกับรื้อของเก่ามาทำใหม่สองอย่างนี้เป็นหลักเลย
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งในข้อมูลมีระบุวันมงคลไว้ด้วย คือวันที่ 11 20 และ 29 ธันวาคม
ถูกต้องค่ะ และถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่าโอกาสส่วนใหญ่มาจากภายนอกทั้งจากผู้คนจากโปรเจกต์เก่าๆ
ครับ
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
ในเมื่อเรากำลังจะได้รื้อฟื้นไอเดียเก่าๆ ขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่แล้วเนี่ย มันมีความเชื่อเก่าๆ เกี่ยวกับศักยภาพของตัวเอง ข้อไหนบ้างที่เราควรจะหยิบมันขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ไปพร้อมๆ กันเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม รับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงอย่างเต็มภาคภูมิ